เซียนปลาสระสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มักการตกปลาชะโดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้เซียนปลาสระกับพาพี่พาน้องมา ห้วยไทยอ่างลำพอกนะครับเนาะ มาตกปลาชะโดหนาดินคือเก่าครับ แต่เป็นจังไดสิได้โตมาให้พี่ให้น้องในเมืองบ่ ติดตามซอยให้กำลังใจครับน้องใหม่ในวงการเซียนปลาสระครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว สิได้โต้ให้พี่น้องในเมืองบ่ ติดตามเด้อครับเด้อติดตามเด้อ เอียนมันตัวใหญ่ครับ เลยส่งต้นเนี่ย สิเมื่อแล้วก็เลยเอาให้ชั่วมือนี้ ในรอแป๊บนึงผมวัดอยู่ใน ส่งยาวๆไปเลยครับเอาให้มันหอดกระเพาะอาหารมันพุ่นละ นำเลยนะครับ โอ้ยเอาได้บ่เนาะ โอ้ยอยู่ใต้กอบัวพุ่นพี่น้อง จักอยู่บ่อยู่ จักอยู่บ่อยู่ จักอยู่บ่อยู่พี่น้อง โอ้มีโตมาอยู่พี่น้อง มีโตมีโต มีโต มีโต โอ้ยปลาโดหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ อย่างหน่อยก็ได้โต้ให้พี่ให้น้องในเมืองครับมื้อนี้ ถึงมันสิโต้หน่อยแต่ก็ เจอตะขอเซียนปลาสาเข้าไปอยู่จึกเลยครับ โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่ได้โต้ให้พี่ให้น้องในเมืองมื้อนี้ ส่งไปยาวๆเลยมื้อนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บของกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มแรก <laughs> มันสีหน่อยแต่ก็นับหนึ่งแต้มคือกันเนาะครับเนาะ เอาติดตามตัวต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้เซียนปลาสานำเนาะครับเนาะ ตัวแรกมาแล้วครับ บทสรุปมื้อนี้นะครับก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ ให้พี่ให้น้องในเมืองนะเมดมือพี่น้องเอ้ยได้ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละนะครับ อย่างหน่อยก็มีให้พี่ให้น้องในเมืองนะครับเนาะจังไดก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ทีมงานน้องใหม่นะครับ ทีมงานเซียนปลาสระนะครับสิได้มีกำลังใจขี่รถออกมาห้วยนะครับ มาเล่นปลาชะโดมาตกปลาชะโดให้พี่ให้น้องในเมืองสำหรับมื้อนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับเซียนปลาสระครับ